เสิร์ฟข่าวยามเย็นของหงแดง by ป๋องเดอะลิเวอร์ มาเน่ขอพาหงส์ครองแชมป์ UCL เบิกทางสู่การคว้าบัลลงดอร์มาอีกคน กาบาคาวเย้ยซาร่า อย่าเสียใจละหากผิดหวังอีกหน อยู่ด้วยกันเถอะนะลูกพี่ เอลเลียตกล่อมซาร่าต่อสัญญาหงแดง สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งกับ channel ป๋องเดอะลิเวอร์ที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนถึงที่ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงของหงแดง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารกันได้เลยนะครับ มาเน่ขอพาหงส์ครองแชมป์ UCL เบิกทางสู่การคว้าบัลลงดอร์ซาดิโอ มาเน่ ปีกฟอร์มจัดจ้านของลิเวอร์พูลได้ออกมากล่าวเชิงตัดพ้อว่าแข้งชาวแอฟริกันนั้นส่วนมากจะโดนหมางเมินในการเป็นตัวเลือกในการลุ้นรางวัลลูกฟุตบอลทองคำหรือบัลลงดอร์พร้อมตั้งเป้าพาหงแดงคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองให้ได้ เพื่อเป็นใบเบิกทางในการซิลรางวัลอันทรงเกียรตินี้ตามรอยจอร์จเวอาร์ตำนานแข้งแอฟริกันชาวไลบีเรีย มาเน่มีผลงานที่สุดยอดมากกับทางลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ ด้วยการพาทัพหงแดงคว้าแชมป์มาครองได้แล้ว สอง รายการได้แก่คาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพและยังมีโอกาสลุ้นแชมป์รายการที่ สาม ด้วยการลงดวลแข่งกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในการชิงเจ้ายุโรปศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศที่สนามสตาดเดอฟรองซ์กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ส่วนผลงานในพรีเมียร์ลีกนั้นก็เข้าป้ายเป็นรองแชมป์ด้วยการมีคะแนนตามทีมแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น ในขณะที่ผลงานในทีมชาติต้องบอกว่าเป็นปีทองของมาเน่เลยก็ว่าได้ โดยทางมาเน่นั้นพาทีมชาติเซเนกัลผงาดคว้าแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นมาครองได้เป็นสมัยแรก เท่านั้นยังไม่พอ สตาร์ดังแห่งถิ่นแอนฟิลด์ยังพาทัพสิงโตแห่งเตลังกาตีตั๋วผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในช่วงปลายปีนี้ได้สำเร็จ และด้วยผลงานที่โดดเด่นนี้ทำให้มาเน่เป็นแคนดิเดตที่ลุ้นรางวัลนี้กับเขาขึ้นมาด้วยเช่นกัน มาเน่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการลุ้นคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ว่าผู้เล่นแอฟริกันมักจะถูกมองข้ามไม่ได้ลุ้นรางวัลบัลลงดอร์มันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่แชมป์แอฟริกันครับมักไม่มีคนให้ความสนใจ ผู้เล่นจากแอฟริกาคนเดียวที่เคยได้รางวัลนี้นั่นก็คือจอร์จ เวอาร์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าดังนั้นแล้วการได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นสิ่งที่พิเศษ ตอนนี้ผมมีโอกาสได้ลุ้นอีกครั้ง เราจะทำทุกทางเพื่อที่จะคว้าแชมป์มาครองให้ได้ แล้วจากนั้นค่อยดูกันอีกทีว่ารางวัลบัลลงดอร์มันจะได้ผลสรุปว่ายังไง ผมคิดว่าตัวผมและนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน ก็คือการคว้าแชมป์ทุกรายการมาครองให้ได้ ซึ่งตอนนี้เราได้มาแล้ว สอง แชมป์และพลาดไป หนึ่ง รายการ แต่ถ้าเราปิดท้ายด้วยการคว้าถ้วยแชมเปี้ยนลีกมาครองได้ มันจะเป็นเรื่องที่พิเศษมาก และจะยิ่งพิเศษมากขึ้นอีก หากผมได้โบนัสเพิ่ม ซึ่งก็คือการคว้าบัลลงดอร์มันจะทำให้ผมเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุดในโลกเลยล่ะ มาเน่กล่าวปิดท้าย มาอีกคน กาบาคาวเย้ยซาร่าอย่าเสียใจล่ะหากผิดหวังอีกหนเรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์ที่มีมาอย่างต่อเนื่องเมื่อทางดานี่ กาบาฆาลแบ็คขวาของเรอัลมาดริดแชมป์ลาลิกาสเปนฤดูกาลล่าสุดก็เป็นอีกหนึ่งแข้งของขุนพลโลสบังโกสที่ได้ออกมาสวนคืนใส่ทางโมฮาเหม็ด ซาลาห์ปีกตัวความหวังของลิเวอร์พูลถึงปมเรื่องที่เจ้าตัวอยากเจอเรอัลมาดริดในรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพื่อเป็นการล้างแค้นโดยทางฟูลแบ็กแห่งแดนกระทิงดุก็ได้ออกมาพูดจาเชิงเหน็บแนมประชดประชันว่าหวังว่านายคงจะทนกับความผิดหวังได้นะหากต้องพ่ายแพ้เป็นครั้งที่สองศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง เดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วโดยเกมนัดชิงชนะเลิศนั้นเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลแชมป์ยุโรปหกสมัยปะทะกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแชมป์ยุโรปสิบสามสมัยโดยคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่สนามสตาดเดอฟรองซ์กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสและยังเป็นการรีแมตช์รอบชิงในปี สองพันสิบแปด ที่กรุงเคียฟประเทศยูเครนซึ่งผลการแข่งขันในครั้งนั้นเป็นทางเรอัลมาดริดที่สุขสมหวังเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จโดยก่อนหน้านี้เกิดมีประเด็นขึ้นมาเรื่องการที่ซาร่าได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะเจอกับเรอัลมาดริดในรอบชิง ยู ซี แอล มากกว่าที่จะต้องดวลแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะว่าหงแดงและเรือใบสีฟ้าต่างก็เผชิญหน้ากันเป็นประจำอยู่แล้วอีกทั้งซาร่ายังมีจุดประสงค์ที่อยากจะล้างแค้นทางราชันชุดขาวที่เคยสร้างความเจ็บช้ำให้กับพวกตนและหลังจากที่ทราบว่าเรอัลมาดริดได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ตามเป้าหมายจากนั้นบังโมก็ได้โพสต์ลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวโดยมีใจความสำคัญว่าเรามีเรื่องที่จะต้องสะสางกันและด้วยสาเหตุนี้เองจึงทำให้เฟเดริโก บาเบเดและคาริมเบนเซม่าสองขุนพลของราชันชุดขาวแท็กทีมออกมาสวนคืนซาร่าทันทีโดยบอกว่าการที่ซาร่าให้สัมภาษณ์แบบนั้นเหมือนเป็นการดูหมิ่นทีมของตนและดูเหมือนจะมั่นใจซะเหลือเกินว่าลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเอาชนะพวกเขาไปแล้วครั้งนี้ถึงคิวของกาบาฆาลเป็นฝ่ายออกมาผสมโรงกับเพื่อนร่วมทีมอีกสองคนบ้างโดยกล่าวว่าผมไม่รู้ว่าซาร่าหรือลิเวอร์พูลมีอารมณ์อยากล้างแค้นหรือเปล่านะแน่นอนมันเป็นเรื่องจริงที่เมื่อคุณแพ้ในนัดชิงชนะเลิศของแชมเปี้ยนลีกแล้วนั้นคุณย่อมอยากมีโอกาสแก้ตัวกับทีมเดิมอยู่เสมอเพื่อที่จะเอาคืนทีมนั้นๆให้ได้ก็หวังว่าการแพ้เกมแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศให้กับเรอัลมาดริดเป็นครั้งที่สองมันจะไม่ใช่เรื่องที่หนักหนาสาหัสสำหรับซาร่าหรอกนะกาบาฆาลกล่าวอย่างมีอารมณ์ขัน อยู่ด้วยกันเถอะนะลูกพี่เอลเลียตกล่อมซาร่าต่อสัญญาหงแดงฮาร์วีย์ เอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งไฟแรงของลิเวอร์พูลเปิดอกยอมรับว่าเขาได้พยายามเกลี้ยกล่อมอ้อนวอนขอร้องให้ทางโมฮาเหม็ดซาร่าดาวซัลโวของทีมต่อสัญญาปักหลักค้าแข้งอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป แม้ก่อนหน้านี้สตาร์ดังแดนมัมมี่ได้ออกมาประกาศในงานแถลงข่าวก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกว่าเขานั้นจะอยู่ช่วยหงแดงต่อไปในฤดูกาลหน้าแต่สถานการณ์ก็ยังดูไว้วางใจไม่ได้เนื่องจากทางซาร่าเองนั้นก็ยังไม่ได้ทำการต่อสัญญาแต่อย่างใดอีกทั้งยังมีข่าวในการย้ายทีมมาเป็นระยะในช่วงหลังโดยมีสโมสรยักษ์ใหญ่จากทั่วยุโรปต่างก็ให้ความสนใจอยากคว้าตัวไปร่วมงานด้วยและจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดและล่าสุดเอลเลียตก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าผมได้ขอร้องซาร่าให้เซ็นสัญญาทุกวันและผมคิดว่าแฟนบอลก็เช่นกันเขาเป็นสมบัติที่ล้ำค่าของสโมสรนี้เขาพาเราเข้าชิงชนะเลิศมากมายด้วยการยิงประตูชัยและประตูที่สำคัญเขาเป็นคนที่ผมสามารถเรียนรู้ได้และผมพยายามใกล้ชิดกับเขาและเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพื่อที่ผมจะได้เทียบเท่ากับเขาในสักวันเขาเป็นนักเตะชั้นยอดที่เต็มใจช่วยเหลือผมเท่าที่ผมต้องการเขาแชร์เรื่องที่ดีกับผมเช่นเดียวกันกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งเป็นสองนักเตะที่ผมใฝ่ฝันอยากเล่นด้วยมาโดยตลอดสำหรับซาร่ามีผลงานระเบิดตะข่ายให้ทางลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบหก ประตู จากการลงสนามไปแล้วทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสาม เกมรวมทุกรายการ และได้แชมป์กับทางสโมสรถึง หก รายการ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ คาราบาวคัพ และ เอฟ เอ คัพ มาครองได้อย่างละหนึ่งสมัยไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ และเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ